ายชื่ออะไรครับ
คณะครับ
พี่คณะ
ใช่ หนูชื่ออะไรลูก
อ๋อ
น้องสาวคนเล็ก
หนูชื่อ Mamurina ครับ
ฮะ
Mamurina ครับ
นามุรี
Mamurina ครับ
นามุริน
อามูลีนะลูก
เออ
นามุรีนะอ๋อ
<laughs>
อืม
เรียกลีนะก็ได้ครับ
เดี๋ยวเรียก โอเคครับ
เขาพอกับสกายเลยเขาบอกลีนะทำไมชื่อเรียกยากจังหนูเรียกไม่ได้เลยให้น้องพูดชื่อเต็มน้องบอกสกายบอกยิ่งวิ่งเข้าไปใหญ่เลยมิ
<laughs>
มิพาน้องไป ฟาร์มพาไปเรเบล <laughs> พาไปชิงธง
ไปทุกที่ที่ไปได้ครับ
ใช่น้องยัง ไม่ค่อยรู้ น้องยังไม่เคยเข้าวอร์โซนเลยเดี๋ยวมีต้องพาน้องเข้าวอร์โซนด้วย
จะพาหนูจะพาหนูเข้าวอร์โซนเหรอ
ไม่เคยเข้ามาโซนอีก
หึ
สวัสดีครับเมื่อ
สวัสดีครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
คนไหนใคร
ผักบุ้งเหรอ
คนไหนใคร
เนี่ยมี
อ๋อลูกสาวมีคนเล็ก
กดเรียกนอนแล้วครับอัมปา
ดีค่ะ
อ้าว
ก้านะ
ไม่ทำไมเสียงเหมือนผักบุ้งเมื่อกี้เสียงมีเหรอ
เนี่ยเหรอใช่เสียงมีอันเนี้ย
อ้าว มีหนูขอเบอร์พี่ดานหน่อย
ได้
เอ๊ะสวัสดีครับ
เสียงมีเหมือนผักบุ้งมาก
เหมือนเหรอ
เมื่อกี้ใช่ที่เรียกเมอร์อะ
พี่ชายมาเลี้ยง น้อนนานยังครับ
ได้สักพักแล้วหนู
โอ้เสร็จแล้วเหรอครับ
เออพี่เพิ่งลงมาจากชิงหนง
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไร
16952
Mamurina ครับ
ฮะ
มามูรินะครับ
แกยุ่งกับลูกสาวฉันอีกแล้วบ๊อบบี้
เอ๊ะ
อะไรนะ
แกยุ่งกับลูกสาวฉันอีกแล้ว
เออ
อันนี้
พี่มีลูกกี่คนแล้วเนี่ย
เออ
มา
อันเนี้ยอ่ะห้าคน
มามีอันนี้คนรู้จักเหรอครับ
โอเค แรงมาก
โอ้โหไม่ได้แค่คนรู้จัก
คนรู้จัก
ไม่ได้แค่คนรู้จัก
ดีนะยังรู้จักอ่ะ
นะลูกต้องเรียกว่าเป็นอะไรดี ของน้องไปสิ
เราเคยญาติกันหรือเปล่าครับ
ว่าเป็นอะไร
ผมเป็นอะไรวะ
ว่าไงอยู่
สวัสดีครับคุณน้า
ใช่ฉันกำลังวิ่งเข้าแนวฉันเลยไม่ได้ตอบแกอะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ไม่ได้แค่คนรู้จัก
ไม่เจอกันไม่เจอกันนานเลย
แล้วเอ๊ะอ๋อไคโดเหรอ
ฮะ
ดีนะที่แกยังรู้จักอ่ะ
ใช่ไคโลลูกอันนี้
ไคโดเหรอขอโทษขอโทษพี่ขอโทษครับ
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไคโล
อ้าวเหรออ้าวโถใครเนี่ย หนูงงคนแล้วนะ
ใครเนี่ย
ปอบเลยปอบเลย
เฮ้ยคุณน้าเสื้อเท่จัด
นี่นะลูก คนคนนี้ชื่อยูเป็นเพื่อนของพี่คณะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ พี่ย
อันนี้
ชื่อ
ู
ลูกสาวคุณน้าเอง
อ๋อ น้าคลอดเพิ่มอีกแล้วเหรอ
อ่ะฮะ
พี่ใส่หมวกชื่อพี่ยู
แล้วผมอะ
อืม
ฮะ
แล้วพี่ที่คอตกชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบ๊อบบี้
จำไม่ได้
พี่บ๊อบบี้ครับ
แต่ชื่อ
ขอโทษครับพี่บ๊อบบี้ครับโอโอครับโอโอ
ร้องไห้แล้วดูดิ
<laughs>
เราเจอพี่บ๊อบบี้เมื่อคืนหรือเปล่าวะ
ไม่เจอกันนานเลย
ทำไมไม่เจอแต่
งงแล้วเนี่ย
แกนั่นแหละไม่มาเจอฉันเอง
เอ้ยมาเจอแล้วผมไม่อยู่ไงคุณน้าผมไ
เออก็นั่นไง
พี่บ๊อบบี้
แล้วทำไม
ประยองมา
เราเคยเจอกันหรือเปล่าครับ
คณะแก้ผ้าล่ะลูก
เอ้ยคณะชอบโชว์อ่ะ
อืม
พี่บ๊อบบี้เราเคยเจอกันหรือเปล่าครับ
ไม่เคย
ไปเจอหรือเปล่าคะ
ไม่รู้
เอ๊ะ
ไม่รู้
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ปรากฏตังค์ให้น้อง โอ้โห
แล้วน้องคนนี้อ่ะ
หนูไปฝากตังค์ก่อนลูกเดี๋ยวมันโดนคำไออะไรนะ
หมดแล้ว
โดนปล้น
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปผมมีของกำนันให้อย่าเพิ่งไปคนไหน
กดไว้ดิกดไว้ดิ กดไว้กดไว้กดไว้
อ่ะ
คนไหน
อ่ะอ่ะไหว้ครับสวยๆขอบคุณ
คนไหนคนไหน
ไม่กดไว้กด
ครับ
พี่คณะ
ไว้ไม่ใช่
อ๋อเสื้อ
อยู่ฝั่งนู้นลูก
กดไว้
ม่วงนี่ป่ะเสื้อม่วงนี่ ป่ะ อ่ะ
Y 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 กด Y
เอาของกำนันไป
ไหว้เหรอไม่ไหว้นะ
กด Y กด Y
ของขวัญของขวัญ
ไม่กด
กด Y กด
ของขวัญต้อนรับ
ไม่กดได้ไหมอ่ะ
อ่ะเอาอีกชิ้นป่ะอีกชิ้นป่ะ
กด
ปรากฏลูกมันจะเป็นการ
ขอบคุณครับในของ
คุกเข่า
กด Y ดิ
ขวัญ
นี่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 อ่ะเอาไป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 
ลองกด Y ให้ดูหน่อยดิ อันนี้เดี๋ยวพี่ให้ได้อันนี้อ่ะ
ไหนครับ
มี อะไรให้ได้บ้างวะ
เอาไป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 เอาไป
ปลาตะเพียนกินสดๆ
อันนี้นี่นี่นี่
ใช่
ได้ไหมอ่ะ
ได้ลองกินดูอร่อยนะ
ปลาตะเพียน
นี่อ่ะพี่ให้
อืม เอาเข้าไป
มานี่หันมานี่ดิ
อ่ะ
เอ๊ะอันไหนให้ไหน
อ่ะ เอานักเก็ตป่ะเอานักเก็ตป่ะ
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่ชายให้บุหรี่หนูทำไม
อ่ะอ่ะเอานักเก็ตไปเอานักเก็ตไปไอ้
เออ
เอ้าขอบคุณครับ
นักเก็ตแหละ
โอ้ยไม่คิดกับน้องไม่เคยให้เลย
เออนักเก็ตทองแดงอ่ะอีกจะเอาไหมล่ะนักเก็ตทองแดงอ่ะ
เลย ไอ้เฮ้ยบ๊อบบี้เซ็งบ๊อบบี้งอมไม่มีใครให้อะไรเลยให้เลยเสียก็เสีย
โดนยัดบุหรี่เฉยเลยเฮ้ย บุหรี่บุหรี่
นี่ไงของคุณน้ามาเปลไง
มามีครับขอของนะครับมามี
มามีครับขอเงินนะครับ
มามี
ใครมีแกจ๊ะ
มามี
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 ครับ
มามี
ใครมีแกหรอก ฉันมีลูกห้าคนเนาะ
มามี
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 อืมยังไม่เคยฉีดครับ
มามีมาเบล
แต่อยากลองเหมือนกันนะโม
มามี
ฉันมีลูกแค่ห้าคนเนาะ
เสกอ่ะ
มามี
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 มามีครับพี่ขอ
มามี
อ๋อ
ขอขอ
โอ
ขออะไรวะ
้ไปฉีดที่ไหน
ขออะไร
ต้อนรับน้องใหม่หน่อย
มาครับ
เปิดศักราชให้เด็กใหม่
ไปฝากตังค์หรือยัง
เปิดอะไร
นี่ไงฝากแล้ว
วีนาลูกไปฝากตังค์หรือยัง
เอ๊ะเอ๊ะแล้วทำไมหนูเต้นเองอ่ะ
เอา นี่ไงสองคนนี้ไงเขาแกล้งลูกเนี่ย
เฮ้ยเอาไอ้นี่ดิคาน
เอ๊ะ
เอออันนั้นแหละอันนั้น
กดอีโมดให้ลูกเต้น
มันเต้นได้ด้วยเหรอ
เขาแชร์อีโมดกันไงลูก ลูกกดเอ็กเร็ว
อ๋อ โธ่พี่ชายแกล้งหนูเหรอเนี่ย พี่บ๊อบบี้ขี้แกล้ง เฮ้ยพี่ชายทำกับแม่หนูอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
วันนี้ยังไม่โยกไง
คุณน้า น้าใจเย็นคุณน้า
วันนี้แกยังไม่โยกไง
เอ้ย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 
ใจเย็นฮะใจเย็น
วันนี้แกยังไม่โยกไง
ซื้อของในร้านค้า10 ครั้ง ดูดวง3 ครั้งเข้าวอร์โซน1 ครั้ง ใช้
ก็ทำไม่ทันแล้วมั้ง
ปั๊มหัวใจเหมือนกัน
เอ๊ะเมื่อกี้บุหรี่
โอ้โหไปวอร์โซนทันไหมนี่
อยู่ไหนนะ
ทัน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 ผมจะไปอยู่
เออขี้เกียจไปไม่ทำแล้ว
อ้าว
พูดดี
ไม่เงยพี่มาเบลหลบหน่อยดิ เดินลูกหลง
คุณน้าค่ะอย่าต่อยผมอ่ะคุณน้าปกป้องผมหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะ
ผมเน้นมุดใต้กระโปรง
คืออะไร
ไม่เน้นโชว์ มุดใต้กระโปรงไงคุณน้า อาศัยหลบใต้กระโปรงเอา นั่นไงเป็นไงโอ้ยโอ้ยคุณน้าคุณน้ามันต่อยเบิ้ลน่ะมันต่อยโดนสองคนน่ะ เท่ไหมเท่ไหม
อ่ะเท่ครับเท่ครับ
โอเคไปนั่งไปนั่ง
เท่ครับโถ
โอเค
รุนแรงอะครับถีบหนูอะ
โอเค เปล่า เท้ามันลั่นไปเอง
ถีบยังไงนะขอคืนได้ไหม
เป็นเกียร์ออโต้ไง
อ๋อ
เกียร์ออโต้มันลั่นไปเองไง
นี่เหรอ
กดคลิกพร้อมกัน
คลิกพร้อมกัน หนูทำไม่ได้
คลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันน่ะ เอ้าเอ้าเอ้าเรียกค่าเสียหายนะต่อยผมอะ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับ คลิกซ้ายคลิกขวาเหรอ
ผมฟ้องคุณน้านะฟ้องคุณน้า
มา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 
อ่า พี่บ๊อบบี้อีกแล้วนะ แกล้งตลอดเลย
ติดต่อสู้อ่ะ
แต่มามีก็เปลี่ยนสีผมนะ
นี่แหละท่านี่แหละ
พี่บ๊อบบี้ ทำไมชอบแกล้งอะ
ใช่ พี่โดนสิงพี่โดนสิง
โดนสิงอะไรเราโท
เนี่ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดน
เปลี่ยนสีผมเลยว่ายังไม่ไปดีกว่า
เออมามีก็คิดอยู่ว่าทำไมลูกใช้หลายวันจังไอ้สี
อ่ะครับ หนูเหม่อ
ไม่มีอ๋อนึกว่าไม่มีพี่ๆให้ปวด
ใช่พี่ๆไม่มาป่วนแล้ว พี่บ๊อบบี้ชอบป่วน
<chuckles>
เออ มามี่คะ
พี่คณะเราก็ไปหาจีบสาวแล้วน่ะ
อ๋อหนูเห็นแล้วเมื่อกี้นี้มี
อืมดูดิเดินคุยกับสาว
คุณ
ขณะนี้
ทุกคนเลย
พี่สาวมาขอคุยกับพี่คณะหรือเปล่าเห็นสองคน
ระบบจะทำการลบรถที่ไม่ได้ใช้ในอีก1 นาที ขอให้ทุกท่านอย่าเพิ่งลงจากรถกัน
คือลูกเสือเหรอ
ใช
นะคะ
่
สงสัยพี่คณะเลือกที่จะไม่คุย <chuckles>
<laughs> แล้วก็พี่อ่ะหมาม้าครับ พี่ชูก้านี่คือเป็นพี่สาวหรืออะไรนะ
ไม่ครับ ชูก้าเป็นน้องสาวหม่ามีหนูก็ต้องเรียกว่าคุณนา
อ๋อเป็นคุณน้าเหมือนคุณน้าลิตเติ้ลเหรอครับ
เป็น อ่าลิตเติ้ลเรียกลุงไปเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนหม่ามี
โอ้
ใช่
ลุง ลุงลิตเติ้ล
ลุงลิตเติ้ลกับนาเบตตี้
กับนาเบตตี้
ใช
นาเบต่ตี้ เอ๊ะแล้วชูก้านี่ก็คือนาเบตตี้เหรอครับ
อ่านาชูก้านี่ชูก้ากับนาเบตตี้คนละคนกันนาเบตตี้คือคนที่
อ่ะ
อ่าอยู่ที่เราเจอคาสิโน
อ๋อที่ใส่หัวหมาป่าใช่ไหมครับ
อันนั้นลุงลิตเติ้ล
อ๋อลุงลิตเติ้ล
ที่ใส่ ใช่ที่แต่ที่ผมยาวๆเสียงเล็กๆอะอันนั้นนาเบตตี้
ระบบได้ทำการลบรถเรียบร้อยแล้ว สามารถลงจากรถได้เลยนะคะ
ลิตเติ้ลกับเบตตี้นะนาลิตเติ้ลกับ
ใช่ นาชูก้านี่เป็นแม่ของพี่น้องไคโลหนูอะ
อ๋อ นาชูก้าคือแม่ของน้องไคโล
ใช่ สับสนแล้วสินะ
เริ่มสับสนแล้วครับญาติเยอะเกิน
<laughs> พี่เลยไม่เจอพี่อีกสองคน
พี่คนแรก ชื่อพี่คณะ
พี่คนแรกก็พี่คณะใช่
พี่ที่สองพี่ชีทู
พี่สองคือพี่ซีทูใช่เราน่าจะได้เจอประมาณวันพฤหัสเลยมั้งเพราะว่าพี่เขาไม่อยู่5 วัน ที่สามคือพี่สกายที่เราไปเจอเรเบล พี่คนที่สี่คือพี่ชาเขียว วันนี้เขามาเล่นเร็วอะมามีคิดว่าตอนนี้น่าจะไปแล้ว
อ๋อก็ พี่ชาเขียว
ใช่แล้วก็เราคนที่ห้าน้องเล็กสุด ส่วนพวกน้านะน้องมามีอะเขาก็จะมีลูกของเขากันพี่ไคโลกับพี่เอยน้องไคโลกับพี่เชนอืมอันนั้นคือลูกของนาเบตตี้กับน้าไคน้าชูก้า พวกเพื่อนๆพี่ๆหนูอะ เขาก็ชอบเรียกมามีว่าหมี
อ๋อ นึกว่าลูกเยอะเกิน
อืมเขาเป็นเพื่อน
มีพี่ยู พี่ยูพี่บ๊อบบี้เป็นเพื่อนของพี่คณะ
ใช่นั่นแหละ มีพี่ยูแหละ ใช่พี่ยูกับ พี่ยูพี่เมอร์สิ
พี่มืดเหรอไม่ใช่บ๊อบบี้เหรอ
พี่เมอร์พี่เมอร์พี่สาวของพี่บ๊อบบี้อะเขาเป็นเพื่อนพี่คณะ
พี่เมอร์
ใช่ เป็นเพื่อนพี่คณะ
เป็นเพื่อนพี่คณะ
ที่เขาเดินมาคุยกับมีขอเบอร์ อืม
อ๋อคนผมสีดำ
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
พี่เบอร์
นั่นแหละนั่นแหละพี่เมอร์เพื่อนพี่คณะเคยเป็นแฟนเก่าพี่ซีทูด้วย
อ๋อ
ใช่ส่วนพี่บ๊อบบี้นี่เขาเป็นน้องชายพี่เมอร์
น้องชายพี่เมอร์อีกทีนึง
ใช่ ลูกอยู่ไปเรื่อยๆลูกจะจำได้มันแรกๆไงมันก็จะสับสนนิดนึง
ได้ครับ มีใครทำแผนผังต้นไม้หรือยังครับ
<chuckles> เคยมีคนพูดนะว่าทำแผนผังได้หรือยังอ๋อน้องน้องมามีมีมามีมีน้องอีกคนนึงเขาเป็นแนว สาวสองอะลูกเขาชื่อนิลา
อ๋อ พี่มิรา
ใช่เขา ใช่นั่นแหละเขาจะชอบเขาจะรู้เรื่องผู้ชายเกี่ยวกับผู้ชายมามีใช่ไหมเขาก็จะชอบแล้วก็พวกลูกๆด้วยไงเขาจะชอบแซวมามีว่าเขียนแผนผังได้แล้ว
<laughs> ก็ควรเสียเขียนแผนผังอยู่นะครับแบบโตแล้ว
เออเดี๋ยวถ้าหนูเจอ นิลานิลานานิลาก็จะพูดกับหมามีว่ามีอีกแล้วเหรอคะพี่มาเบล <chuckles> เขาจะพูดอย่างนี้ ใช่
<laughs>